เทคนิคหรือความรู้หรือพื้นฐานที่ได้มาเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำธุรกิจเดียวที่เราเคยทำ ก็มีคนเรียนอะไรมาก็ทำอะไรพ่อแม่ทำอะไรมาก็ทำอะไรมันมีทำเลตรงไหนก็ทำแบบนั้นแต่สำหรับผมมันไร้ขอบเขต
ใช่
ทำอะไรก็ได้ผมชอบทำธุรกิจอะไรก็ได้ที่สามารถมีอนาคตขายได้นะครับมีกำไร
ตอนนั้นพอหลังจากที่ได้ตำแหน่งที่ดีในบริษัทแล้วแต่ทำไมคุณตันยังคิดที่จะออกไปทำธุรกิจส่วนตัวฮะ
ตอนเด็กผมอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเวลาผมทำงานบริษัท5 ปีนี่ผมอยู่หลายแผนกเมื่อผมมั่นใจแล้วนี่ถึงเวลาแล้วที่ผมจะไปทำธุรกิจเพียงแต่ว่าวิธีผมทำธุรกิจมันจะแตกต่างจากคนอื่นบางคนเนี่ยเคยทำอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ตอนที่จะไปทำเองนี่จะไปทำใหญ่หรือเท่าเดิมหรือใหญ่กว่าเดิมแต่ผมกลับมองว่าเมื่อไหร่ที่ผมจะทำธุรกิจผมกลับไปทำที่เล็กสุดเริ่มต้นง่ายสุดก่อนเพราะว่าโอกาสความสำเร็จมีมากก็ไปขายหนังสือพิมพ์
เล็กๆก่อน อ๋อ พอตอนที่เริ่มทำแรกๆอย่างนี้มีเจอปัญหาอุปสรรคอะไรเกี่ยวกับหนังสือพิมพ์บ้างไหมครับ
แน่นอนครับวันแรกก็เจ๊งแล้วครับ
วันแรกก็เจ๊งแล้ว
ผมซื้อของที่หัวลำโพงไปเลือกหนังสือ
ครับ
แล้วก็นั่งรถทัวร์กลับไปที่ชลบุรีเพราะร้านของผมก็อยู่หน้ารถทัวร์
อ๋อ
มีหนังสือทั้งหมดที่ผมซื้อเนี่ย
อ่าอ่า
ถึงแม้ผมจะตีตั๋วแค่ใบเดียวผมก็ขอใส่เข้าไปในใต้รถทัวร์เต็มไปหมดเลยตอนนี้การที่ผมวันนั้นนะผมไปเลือกหนังสือมาทั้งวันแล้วผมเหนื่อยมากผมขึ้นรถทัวร์เพราะผมก็หลับไปเลยปรากฏว่าฝนตกระหว่างเดินทางกลับไปที่ชลบุรีนี่สมัยก่อนมันไม่มีทูเวย์
<laughs> ไม่มีโทเวข้างบน
อะไรนะมีเด็กข้างล่างแล้วสวนกัน
น้ำสาดกระเด็นเข้าใต้ท้องรถสูบ
น้ำจาก น้ำท่วมเลยครับผมไม่รู้ว่าผมไปถึงชลบุรีเพราะพนักงานชุดเปิดที่ใต้ท้องรถเนี่ยเพื่อมาพบผมลงไปนั่งที่พื้นเลยข่าวอ่อนสุดลงไปนั่งในพื้น
ค่ะเปิดมา
เพราะหนังสือที่ผมซื้อมาทั้งหมดเนี่ยมันเปียกน้ำมันบวมแทบจะดึงออกมาไม่ได้เลยก็เจ๊งแล้ว ก็หมดแรงท้อแท้แล้วมันต้องหาอะไรมาคิดให้เราเกิดรู้สึกอย่าสู้หรือยังไม่ยอมแพ้เวลาเจออุปสรรคเนี่ยมันต้องหาคนที่ตัวอย่างที่เด็ดที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมาให้กำลังใจตัวเองให้เกิดแรงสู้ขึ้นมา
ดี สิ่งที่คุณตันทำต่อหลังจากนั้นคือยังทำธุรกิจขายหนังสือพิมพ์ต่อไหมครับ
ก็ขายหนังสือพิมพ์ไปเสร็จปุ๊บอย่างที่บอกว่า
อ๋อขายต่อใช่ไหมครับตกลงหลังจากที่มัน
ขายก็ไปซื้อหนังสือพิมพ์มาใหม่แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าผมจากที่เป็น sales supervisor ที่กรุงเทพมาขายหนังสือพิมพ์มันดูเหมือนง่ายไปหมดนะครับเพราะผมมีความรู้พื้นฐานธุรกิจพื้นฐานอยู่ในตัวแล้วก็แถวนั้นไม่ได้ผมขายคนเดียวหนังสือพิมพ์มีหลายร้านแต่ไม่มีใครสู้ผมได้แล้วเพราะผม
เพราะ
ทำเลที่ผมขายหนังสือพิมพ์อยู่หน้าโรงแรมอีสเทิร์น
ครับ
โรงแรมอีสเทิร์นมันก็เคยเป็นโรงแรมที่รถทัวร์กรุงเทพชลบุรีจอดอยู่ โรงแรมเนี่ยตี 5รถทัวร์ออกคันแรก2 ทุ่มคันสุดท้ายในโรงแรมมี coffee shop มีลูกค้าทั้งวันคนที่จะมาพักโรงแรมมีดิสโก้มีอาบอบนวดมีแผนโบราณมีลูกค้าคนสุดท้ายก็เคยหมอนวดปิดตี 2หมอนวดคนสุดท้ายออกตี
เออ
2:30
ก็ยังมาซื้อ
ผมสามารถขายตั้งแต่ตี 5ถึงตี 2:30ขายจนเกือบจะได้ภรรยาเป็นหมอนวดเลยนะฮะถ้าวันนั้นแวบๆนี่ได้ภรรยาหมอแล้ววันนี้ก็เป็นเจ้าพ่ออาบอบนวดแล้วนะครับ
โอ้ขยันมาก
สำคัญกว่านั้นอีกเคยลูกค้าที่เคยซื้อของกับผมเพียงครั้งเดียวผมจะจดชื่อเขาไว้เลยเขาซื้อหนังสืออะไรเขาเดินมาปุ๊บเอาละเราหยิบเตรียมหนังสือแล้วคู่สร้างคู่สม
เออ
เตรียมมาแล้วแพรว
เออ
เราก็รู้สึกภูมิใจแล้วเรารู้สึกว่าคนขายคนนี้ให้ความสำคัญกับเขา
เออ
แม้ลูกค้าจะติดผมเพราะว่าถ้าคุณเคยซื้อหนังสือผม <coughs> นอกจากผมจำชื่อคุณได้ผมจะเก็บหนังสือที่ให้คุณ ผมขายหนังสือพิมพ์ฉบับละ3 บาทรถทัวร์นี่อยู่ตรงข้ามบางคนก็เดินเข้ามาซื้อโปเกบุ๊กบางคนตีตั๋วเสร็จขึ้นรถทัวร์เลย
เนี่ย
ผมเอาหนังสือพิมพ์ใส่มือขึ้นไปถึงรถทัวร์หาเขา
อ๋อ
ผมไม่รอโอกาสบางทีผมสร้างโอกาสด้วยตัวเองวิ่งหาโอกาสเมื่อผมมีโอกาสขายมากกว่าว่าผมขึ้นไปขายบนรถทัวร์ถ้าอีกรอบหนึ่งถึงแม้จะขายได้3ฉบับฉบับหนึ่ง3
วิ่งเข้าหาโอกาสเลย
บาท 60 ตังค์เอง
ครับ
ผมก็เอานะครับเพราะเก็บเล็กเก็บน้อยมันเป็นการสะสมนะครับ
หลังจากนั้นคุณตันทำอะไรต่อครับหลังจากขายหนังสือพิมพ์อ้าว
ก็จากเช่าเขาก็มาเป็นซื้อห้องเขาเลยนะครับหลังจากนั้นผมก็ขยายผมมาเป็นร้านจากหนังสือก็เป็นแผงหนังสือก็เป็นร้านกาแฟร้านเบเกอรี่ผมอยู่ตรงบริเวณแถวห้างโอเชียนเนี่ย
ต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อย
ก็ 10 ปีผมมีห้องประมาณ10 กว่าห้องก็จากแผงเป็นร้านจากร้านเป็นร้านกาแฟร้านอาหารไทยเทียบทองมีร้าน ขนมปังชื่อออดี้มีร้านซูกี้ชื่อเมนเดรินมีร้านฟาสต์ฟู้ดโอเชียนแหลมทองมีโฟโต้ฟาสมีหลายอย่างในธุรกิจในนั้นซึ่งแต่ละธุรกิจไม่เกี่ยวกันเลยแต่ทั้งหมดมาจากพื้นฐานการทำธุรกิจที่ผมได้มาจากการทำงาน5 ปีเพียงแต่ผมว่ากบในกาลาผมทำร้านเดียวแล้วก็คามันอยู่ตรงนั้นถึงทุกวันนี้ผมไม่สามารถต่อยอดได้เพราะผมไม่เข้าใจเรื่องของการ
ๆครับ ทำธุรกิจแฟรนไชส์สาขาหรืออะไรอ่ะ
แฟรนไชส์หรือการขยายสาขาตอนนั้นเคยผมยังเด็กอยู่
วันที่คุณตันทำธุรกิจไปเรื่อยๆแล้วเคยมีเจ๊งบ้างไหมครับ
เคยปี39หรือ40ฟองสบู่แตกผมก็เจ๊งเป็นหนี้100 ล้าน